เฮ้ยมันทำ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โดนกินไปแล้วทีนี้ผมจะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้านาทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน วันนี้ผมก็กลับมา location เสือสมิงที่พี่เบิร์ดได้มาปราบกระลุงผีโพงและน้องเฟิร์สวันนี้ผมก็มาคนเดียวนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะได้เจอเสือสมิง แปลงร่างเป็นพระที่ผมได้ดูคลิปพี่เบิร์ดไปนะคือน่ากลัวมาก <coughs> คลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปผมต่อๆไปถ้าพร้อมแล้วก็ let's go ครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆผมจะลองเดินสำรวจดูนะ คือมาคนเดียวนี่คือระแวงมากเลย อุ้ยไม้ รอบๆนี่คือเป็นป่าหมดเลยนะ ดูพี่เพื่อนเป็นป่าหมดเลยนะ อุ้ยหนาว เฮ้ยนู่นบ้านอะไร ใช่บ้านของเสือสมิงเปล่า อืมเหมือนเคยมีรอยต่อสู้กันนะ ดูพี่พี่เพื่อน นู่นอีกหลังหนึ่งนะอืม ผมคิดว่าเดี๋ยวหลังนี้ผมไม่เข้าไปนะ ผมจะลองดิ่งขึ้นไปข้างบนเลย อืมเป็นรอยคนเดินเลยนะ คือรอยคนเดินเลย ยุงเยอะมากเลย นู่นอีกหลังหนึ่งนะ เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไรพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นไปข้างบนนะ เผื่อมีอีก อ๋อ นู่นมีอีกหลังหนึ่งนะพี่ๆเพื่อน นู่นอีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นไป เฮ้ย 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 ไป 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 เสือสมิง เสือสมิง ที่พี่เบิร์ดเคยเจอเลย ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย อะไร มันท่องคาถา มันท่องคาถา อะไรวะ เฮ้ย อ๋อ ทุกคนมันมีคอผม อ๋อ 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 ทุกคนมันวิ่งคอผม มันไปนู่นแล้วอ๋อ อ๋อเฮ้ย มันทำอะไร มันทำอะไร ดูดู เฮ้ย มัน มัน มันเป็นไร เฮ้ย ที่ผมได้ดูคลิปพี่เบิร์ดนะ ตรงนี้จะมีสายสิญจน์ใช่ด้วย เดี๋ยวผมจะลองเข้าไป เผื่อยังช่วยผมได้นะ โน่นโน่น มันท่องคาถานะ ผมว่ามันน่าจะเข้ามาไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองนั่งอยู่ในนี้นะ ผมจะไม่ไปไหน มันมาแล้ว มันเข้ามาไม่ได้หรอก เฮ้ย เมื่อกี้นะพี่ๆเพื่อนมันวิ่งเข้ามานะ คืออื้อหือมันกระเด็นออกไปเลยแล้วมันทีนี้มันก็ลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งหายไปนู่นนู่นนู่นหัวมันหัวมัน นู่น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  ผมจะไม่ออกตรงนี้เลย ขนผมลุกเลยพี่ๆเพื่อน นู่นนู่น ผมว่าถ้าผมออกไปจากตรงนี้นี่คือผมโดนมันกินแน่ มันเข้ามาไม่ได้หรอก ผมก็ขออภัยพี่ๆเพื่อนลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับที่ผมพูดคำหยาบไป เข้ามาไม่ได้หรอก มันมา มันมาแล้ว มันมาแล้วนะ หายไปไหนแล้วนู่นนู่นนู่น นู่นเฮ้ย เฮ้ย มันเข้ามาไม่ได้หรอก เฮ้ยมันร้อนมันร้อนมันร้อนนะ มันร้อน เข้ามาไม่ได้หรอก ไป คือผมเพิ่งมานะ ไปไป ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมจะลอง ถ้ามันไปนะเดี๋ยวผมจะไปเอาสายสิญจน์แล้วพันไว้กับไม้เดี๋ยวผมจะไล่ตีมันไป ไป มันไปแล้วมันไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร เฮ้ยมันท่องคาถา คือผมไม่มีวิชาอะไรที่จะต่อสู้กับมันได้เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มันจะดึงให้ขาดแต่มันดึงไม่ได้ มันเจ็บปวดแล้ว ผมที่ผมดูคลิปพี่เบิร์ดนะ จะมีน้องเฟิร์สและพี่เบิร์ดและลุงพี่พงษ์ มาปราบมันนะ ผมผมว่าลุงพี่พงษ์น่าจะทำสายสิญจน์น่าจะดีเลยมันเข้าไปนู่นแล้วพี่พี่เบิร์ด แต่ผมจะออกไปเอาสายสิญจน์นะแล้วจะพันไว้กับไม้ นู่นพี่พี่เพื่อน เจอกันไหมครับ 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 มันนั่งกระถานะเดี๋ยวผมเตรียมไม้ก่อน ผมได้แล้วนะพี่พี่เพื่อนเดี๋ยวผมจะพันไว้กับสายสิญจน์เลยไม้ ผมว่าถ้ามันเข้ามาหาผมนี้ผมตีด้วยไม้นี่เลยนะ เพราะสายสิญจน์นี่ลุงผีโพงที่ผมดูคลิปพี่เบิร์ดนี่คือปลุกเสกเลยนะ ยังไงมึงก็สู้ลุงพีพงไม่ได้หรอก มันเขียนอักขระนะพี่ๆเพื่อน เฮ้ยตัวมันสั่นทั้งตัวเลย พี่เพื่อนๆเห็นมันไหมเฮ้ยมันลุกขึ้นแล้ว สี่ขาเลย นี่นะพี่บินเพื่อนผมได้แล้ว มึงเข้ามามึงโดนแน่ มึงเข้ามามึงโดนแน่มึงไป ไป ไป คือไม้ผมนี้พันด้วยสายสิญจน์ของลุงผีโพงนะ ไปไป ไป คือผมตีมันนะ เดี๋ยวผมจะลองตีอีกรอบนึง เออ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมจะตี เฮ้ย เดี๋ยวผมเข้านี้ก่อน คน ไป ไปถ้ามันมาตรงนี้ผมตีเลย เฮ้ย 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 ผมว่าในไม้ผมน่าจะช่วยผมได้อยู่
ทำอะไรเนี่ยดูกันนะ
มันบอกว่าปล่อยนะไม้มึง เอาไงดี เอาไงดี ไป ผมจะลองปิดประตูนะ ไป อีกชั้นหนึ่ง ไป มันบอกว่าเอาอาหารมาให้กู คือผมจะดันไว้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย คือไม้สายสิญจน์อยู่กับมือผมเลยนะ ไป เดี๋ยวผมจะลองท่องนะโมสามจบแล้วเป่าใส่ไม้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา มึงทีนี้แหละ ท่องนะโมสามจบแล้วกูเป่าใส่ไม้แน่ โดนกูแน่ ผมขออภัยด้วยนะที่ผมพูดคำหยาบออกไป มันไปไหนละ เดี๋ยวผมจะลองดูข้างๆหน้าต่างนี้นะ ไปไหนแล้ว คือผมไม่เคยเจอเลย คือผมคิดว่า ผมมาวันนี้ผมจะไม่ได้เจออะไรเลยนะ แต่ว่าผมเจอเจอไม่พอมันจะเข้ามาทำร้ายผม แล้วมันบอกว่าเอาอาหารมาให้กูไม่งั้นมึงโดนกูกินแน่ ผมไม่กล้าออกไปเลยกลัวออกไปแล้วเป็นอันตรายเลย เสียงมันเดินอยู่รอบๆเลย เสียงมันเดินอยู่รอบๆเลยนะพี่ๆเพื่อนๆ ไปไหนละ เฮ้ย เฮ้ย อะไรส้มๆ ไปไหนแล้ว เดี๋ยวผมจะลองค่อยๆเปิดประตูนะพี่ๆเพื่อน มีเสียงอะไรไหมครับ ถ้าผมเปิดปุ๊บผมจะวิ่งไปทางโน้น เฮ้ย หนึ่ง สองสามอุ้ยประตูเปิดไม่ได้ เสียงอะไร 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 ผมจะค่อยๆเปิดโอ้ ทุกคนผมเปิดประตูไม่ได้ ดูผมถีบเลยนะ ผมเปิดประตูไม่ได้ ดู มันทำอะไรวะ ผมว่ามันไล่วิชาขังผมแน่เลย ไปไหนแล้ว เสียงเดิน เสียงเดิน เฮ้ยเสียงเสียงผู้หญิงหัวเราะ เสียงผู้หญิงหัวเราะ อยู่ไหนวะ คือผมเปิดหน้าต่างนะนะ เดี๋ยวผมจะลองถีบอีกรอบนึง เฮ้ยคุณยาย คุณยาย เฮ้ย คุณยาย ผมว่าคุณยายมาช่วยผมแน่เลย คุณยายครับช่วยผมด้วยผมโดนขัง เฮ้ยเฮ้ยทุกคน เฮ้ยคุณยายต่อสู้ อ๋อผมออกไปไม่ได้เดี๋ยวผมจะออกไปช่วยคุณยาย อ๋อผมต้องมุดรูออกมาเลยนะเฮ้ยโอ้ อ๋อ คุณยาย เฮ้ยทำไร ไป ไป คุณยายผมโดนกิน คุณยายผมโดนกินแล้ว เฮ้ย โดนกินไปแล้วทีนี้ผมจะพึ่งบารมีใครอีกนอกจากไม้ ที่ไอ้นี้ไว้นะไป
ไม่อิ่มกูกินไม่อิ่ม
เฮ้ยมันบอกมันกินไม่อิ่มไป ไป ไป ไป
กูกินมึงแน่ ไปกินในตลาดข้าง
ผมจะตีมันนะ ถ้ามันเข้ามาผมตีนะ ดูคุณยายผมนอนกอง อ๋อ มันกินคุณยายอีกแล้วมั้งใช่ด้วย เฮ้ย อะไรเนี่ย คุณยาย ลุกขึ้น คุณยายลุกขึ้นครับ มันกินเยอะ ยับเลย เดี๋ยวผมจะลองโยนไม้นี่ไปหามัน ถ้ามันไม่ร้องนี่คือผมออกแน่หนึ่ง สองสามไป มันไม่ร้อง ไป เดี๋ยวออกไปเจอข้างนอกเลยครับพี่ๆเพื่อน นี้ผมก็ได้ออกมายังนอกพื้นที่แล้วนะ คือคุณยายโดนเสือสมิงกิน เละเลย คือผมเหนื่อยมาก คือผมได้ยินเสียงคุณยายหัวเราะมาแต่ไกลเลยผมก็เลยจึงแพนกล้องไปพี่ๆเพื่อนๆดู ผมคิดว่าผมจะให้คุณยายช่วยผมนะ ผมถีบประตูนั้นถีบถีบจนอือหือถีบยังไงแล้วไม่รู้เหมือนกันคือมันไม่ออกให้ผม ผมว่าก่อนมันจะหายไปคือมันท่องคาถาเพื่อจะขังผมและมันจะกินผม มันก็บอกผมว่ากูจะกินมึงกูกินไม่อิ่ม แล้วก่อนผมจะออกมาคือคุณยายโดนกินอีกรอบนึงนะแล้วผมก็โยนไม้ใส่สินเข้าไปหาเสือสมิง เสือสมิงก็ไม่ร้องทีนี้มันจะวิ่งเข้ามาจู่โจมใส่ผม นี้ผมก็ขอพี่ๆเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืม กดกระดิ่งและถ้าผมไปทำคลิปที่ไหนต่อ หรือ ผมก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆฝากไว้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับคลิปนี้ผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับ